Oh my god ระหว่างเราจะรอคนมาเล่นเครื่องนี้นั้นเราก็จะเล่นเครื่องนี้ก่อน โอเค ผู้นี้อีปีดีดี ไปช่วยทางอาบู Oh my god. เป็นไปได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยนะ ไม่เล่นเอาปีอื่นแล้ว
เอาเหรอ นี่อยู่ในออบบี้อะไรอ่ะ เฮ้ย แล้ว
รอก่อนรอก่อน
บอกด้วยว่านี่คือออบบี้อะไร
ออปปี้ ปีศาจ joker
ปีศาจ joker มันจะทำอะไรเรา
มันจะแบบ เดี๋ยวค่อยรู้อะ
รออยู่ตรงนี้นะ
แป๊บนึงโอ้ยมันมีตัว
เหมือน เหมือนเห็นอะไรซ่อนอยู่ตรงมุมนั้น ทุกคนนั่นตัวอะไรอ่ะ นั่นตัวอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
วิ่งไปจับไปจับ ไปดู
ตัวอะไรอ่ะ
ไป
ก็ไม่เป็นไรนะ
มาจูบกัน
อ๋อมันคือตุ๊กตา อุ้ย <laughs> รออยู่เร็ว
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้คืออะไรเฮ้ยไปจับอันนี้
ๆอู้
แป๊บหนึ่งเด้อ
มันคืออะไรอ่ะ
ให้เรากันหน้าผีพี
อันนี้กล่องอะไร
่
อันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จะไปนอนก่อนฮะ
ถึงไหนแล้วนานาน่ะ
เมื่อกี้เจอ jump scare
jump scare <laughs> เมื่อกี้เจอ jump scare นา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 ให้ไวนานา
เราจะไปนอนก่อนพี่
ได้ยินเสียงวิ่งนานาแล้ว
พี่จะไปนอนก่อนนะ
ได้ยินเสียงวิ่งนานาแล้ว
กำลังขุดอยู่
โอ้ยไม่มาสักทีขุดหาอะไรอยู่ เฮ้ยทำไมด่านนั้นฉันไม่ได้เล่นน่ะ
เล่น
ผ่านมาแล้วเหรอ
เล่นให้เองเนี่ย
ถ้างั้นขอเข้าประตูนี้ไปก่อนได้ไหม เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อย่าพึ่งเด้อ
ทุกคน
อย่าพึ่งพึ่งอย่าพึ่งพึ่ง
ตัวอะไรอยู่ในนั้นน่ะ ตัวอะไรอ่ะ <laughs> คนนี้จะมาผลักฉันเข้าไปอ่ะ เธอเข้าไป ว้าย ติดตามให้เราด้วยนะคะ
ติดตามไปด้วยนะ
แต่ตอนนี้มันแบบเร็วมาก อ่ะ อ่ะอ่ะ เออ เอา
ไปตรงนี้
เอามันขึ้นมาตามด้วย
บ้าน กระโดดกระโดด
โอ้
โอ้ย
Oh my god.
ย ระวังระวังระวัง
ยิงตุ้ยหนุ่ย
ระวัง ระวัง มัน <laughs> มันตามบันไดมาด้วยอ๋อถ้าเราเข้าไปในนี้มันก็ไม่ตามใช่ไหม
ต้อง
อ๋อมันเข้ามาไม่ได้แล้ว
ให้มันเดินก่อนเราก็จะได้
แล้วเราจะไปไหนต่อ
ก็นี่ไง
อ๋อ เก็บรางวัล
แล้วมันก็จะมองไม่เห็นเรา
อืม เฮ้ย ตึง ตึง
นี่ไงตัวนี้แหละที่เพิ่งโดนอ่ะ วายโดนหัวมันด้วย
ทำไมเธอเก่งอ่ะ ทำไมเก่งล่ะ
รออยู่นะนานาแปดอยู่นี่
เฮ้ย รออยู่ ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน ช่องของขวัญออโรราเอง เฮ้ย ตัวอะไรอะทุกคนไปดู
ลักกี้ลักกี้
เออ ฮักกี้ เราก็ได้เหมือนกัน
ไหนอ่ะ นี่เหรอ มันถ่วงเวลาจัง เธอห้ามตามฉันมาแล้วนะทีเนี้ยห้ามตามนะ
อ้าว แล้วเธอไปทำอะไรในนั้นน่ะ
มา
ตาม เพิ่งเห็นน่ะ วิ่งเข้าไปไม่ดูอะไรเลยอ่ะ มีหมากัดด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย หมากัดตูด
นี่
Oh my god.
บัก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 
อุ้ยไม่เห็นน่ากลัวเลยเดินผ่านไปได้ ฉันกำลังไปหาจุด save อยู่ มันยังไม่ save ให้เลย ต้องเดินเพื่อ
ทำยังไงดีตอนนี้ฉันอยู่บนนี้ ไอตัวอะไร
ไปกระโดดตรงนู้นไม่เป็นไร มันเป็นตัวถ่วง ตัวถ่วงเรา โอ้ย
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 โอ้ย โอ้ย
โอ้ย เอา
มันคือตัวถ่วงมากเลยไอ้พวกนั้นอะ
แต่มันไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัด
อือโอ้ย จะตึงตึงตึงอยู่ ตึง ตึงตึงเอ้ย เอ้ย อุ้ย อุ้ย
อะไร
ตัวอะไร โอ้ย เฮ้ยห้องอะไรเขาเขียนเครื่องหมายอะไร
ว้าย ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เห็นเป็นไรเลย
เอ้ยเมื่อกี้เดินเข้าปากกันเลยนะ ไม่เป็นไรแน่นะวีเอ้ยไอ้สีเขียวๆอย่าไปโดนนะดิ
ทำไม
มันต้องเป็น อะไรสักอย่าง ที่อันตรายฉันเจอเธอแล้ว
มาเร็ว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 
ทำไมเธอกล้าไปอ่ะ
เร็ว เดี๋ยวมันจะตุยกัน
เอ้ยทำไมมันสั่นดึกๆด้วยอ่ะ อะไร เว้ยตัวอะไรอ่ะ
จะไปกินกันให้มันกินกันนะ
ตัวอะไรอ่ะทุกคน
เฮ้ยมันมองตามเราด้วย
เออใช่เอ้
มันมองตามเรา
ยตามันกิ้งไปกิ้งมาด้วยอ่ะ
เออ
เอ้ย เอาเมื่อกี้เธอ ตุเย่เหรอ
อีกแล้ว <laughs> ตัวที่หกแล้ว
อุ้ย
วงมันถ่วงเวลามากที่สุดในโลกเลย
ทำไงดีอ่ะทำไงเราจะไปได้อ่ะ เป็นคนที่เดินเป๋ อ่า อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยพอฉันกดสีแดงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น <giggles>
บันไดอะไม่เอาบันไดเลย
เออก็เออมันไม่มีไง
เนี่ยบันได
โอ้โถเอ้ยมีบันไดด้วย เฮ้ย อืม เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อะมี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  แล้วเธอมาไป โอ้ยอะบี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 อะบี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 
ดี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 
อืม
ดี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 
โอ้ยดูสิการมาเกิดใหม่ของฉันกิ้งมาเลย แล้วไปอยู่ตรงไหนก่อนตอนนี้
นู่นไงประตู
เฮ้ยอันนี้อะไร
ไม่ได้เสีย Robux
โอ้ย
เร็ว
อ๋อไอ้บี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 เมื่อกี้เหรอแล้วฉันต้องไปขึ้นตรงไหนฉันดูลาดเราก่อนขอดูลาดเราก่อน
ประตูนั่นแหละเราต้อง
อ๋อต้องไปที่ประตูใช่ไหม
มันก็มีประตูสีอันนั้นไง
กว่าจะเปิดได้มันจะไม่มาจุ๊บก้นก่อนเหรอ
แล้วเดี๋ยวไปช่วย
บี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 ทุกคนมันบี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 เอ้าทำไมมันไม่วิ่ง เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นกาวดักเราหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวไปช่วย
เฮ้ยไปเหยียบสีชมพูแล้ววิ่งไม่ไปเลยอ่ะอุ้ยดูดูดู
ตอนนี้มาหาแล้ว
ดูดูสภาพ
ตามมา
เออ
เราจะปึ๊บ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 มา ก็รีบเดินเดินต้อง
คือเหย
เราต้องเดินไป ค่ะฉันโป เธอดู เธอดูฉันก่อนเธอดูฉัน
อันนี้มาทำอะไร
ฉันโปเธอดูฉัน
ฮะ
ฉันโป
เออ
ฉันโป
พอเราได้อันนี้มาเราไปทำอะไร Open
ระเบิด
แบง
แบงแบงแบง
แบงแบงแบงเฮ้ยนี่นี่นี่ไหนควันตลบเลยมองไม่เห็นเลย บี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 
ทำไมฉันตุย อ๋อปุ่ม อุ้ยคุณสกายก็เข้าตามด้วย
บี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 
อ๋อนี่ไงไอ้นี่
อุ้ย อ๋อนี่ไงฉันได้อันนี้มา
เอ้ย เหี้ย
นี่ไงนี่ไงได้อันนี้มา
ฉันรู้แล้วแต่มันตกเมื่อกี้
อุ๊ย ก็ไม่เอาไปวางด้วยนะก็คือฉลาดน้อยมาก อ่ะทุกคนทุกคน
โอ้ยมันมีแต่คน
<chuckles> ฉันไม่ได้แกล้งนะ ไปเลยเลยนี่ไง
<laughs>
<laughs> เอา แย่แล้วแผ่นหาย
เดี๋ยวฉันช่วย
ต้องลงไปเอาไหม
ตุยอ่ะ มีทางเดียว ตุย
โอ้
โอ้ยไอคนนี้เนี่ยนะ
นี่ไงเอามาใหม่ เมื่อกี้ เมื่อกี้วางแผ่นแล้วเพื่อนก็วิ่งไปใช่ไหมแล้วฉันก็ขยับแผ่นเพื่อนตกเลยอะ ทำไม นี่ใครวางไว้ล่ะ
เธอนั่นแหละวางไว้
เอาตกอีกแล้วเอาแผ่นนี้
เธอมีโอกาสอยู่3 ครั้ง
นี่ไง
เจอฉันด้วย
ทำไมเธอ
รอด้วย
เอาเหรอฉันต้องวางไว้ให้เธอไหม
วาง วาง
เอามาสิ นี่ถือไว้อยู่เนี่ย
โอเค
แต่เธอเอาแผ่นอีกแผ่นหนึ่งอะมาไว้ตรงนี้แล้วทำไมเธอไม่ไปเอาแผ่นเธอไม่มีแผ่นเหรอ
ไม่มี
เอางั้นรอก่อนเอา <laughs> สี่แผ่นนะที่ตกอยู่โอ้ยแผ่นไม้ก็หมดแล้วงานเข้า
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันมีใหม่แล้ว
นี่ไงมาแล้ว เธอก็ไปถือแต่ไขควงอยู่นั่นแหละ
ฉันไม่ได้ถือไขควง
เอามา
เธอก็ถือไขควงอยู่นะ
วิ่งไปเร็ว มาเลยเธอวิ่งแล้ว อ๋อเธอไม่ได้ถือไขควงเอาเธอก็ถือแผ่นไม้เหรอ
เอ้า เธอขโมยของฉันทำไม
ใครจะได้ขโมยของเธอ
นั้นครั้งนี้ขอวางแบบ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อย่าไปสนแล้วเธออ่ะไม่รอฉันเลย
มันเป็นหุ่นใช่ไหม
รอฉันก่อนมันเป็นการถ่วงเวลา สา ฉันก่อนรอฉันก่อน
เอ้ยฉันรอที่นี่นะ
เออได้เร็วได้เร็ว
อุ้ยฉันเห็นช็อกโกแลตดูไบ <laughs> อุ้ยฉันได้ช็อกโกแลตดูไบแล้วฉันก็ไปเก็บอุปกรณ์กันต่อ
รอก่อนนะ เตรียมพร้อมเลย
เร็วๆเจ๊ไฝ
ไม่ได้เจ๊
<laughs>
มีแต่คนเรียกฉันว่าเจ๊อะ
เจ๊ไฝ เร็วๆ เอ้าเจ๊ไฝเจ๊ไฝหลุด เจ๊ไฝหลุด มายังเจ๊ไฝ เจ๊ไฝมายัง อุ้ย เอาเธอไปแล้วนี่
เออ มันกำลังซิงกี้อยู่ด้วยอ่ะ
อุ้ยอ๋อถ้าเราวางไว้เราก็ข้ามได้ด้วย อ่ะเราต้องวางประมาณนี้
เอ้าจริงดิ ทำไมอ่ะ
โอ้
แล้วตอนนั้นฉันถามหน่อยตอนนั้นเธอได้ไอช็อกโกแลตดูไบมาจากไหนอะ
อู้ เอามันอยู่ตรงมุมนั้นน่ะ
มุมไหน อ๋อเจอแล้ว
เอา
เออ
อะไรอ่ะ
รู้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
โอเค จิปเปอร์จิปเปอร์สไตเปอร์
อุ้ยนี่ประตูอะไรอ่ะ เขาอุ้ยช็อกโกแลต ช็อกโกแลตดูไบ
เธอได้กี่อันแล้ว
ไม่รู้อ่ะดูตรงไหนไม่รู้
จิปเปอร์จิปเปอร์ไซอันจิปเปอร์แต่ว่าเธอรู้ไหมอันที่เธอใส่อ่ะมันก็ไม่ไร้ประโยชน์มากเลยนะ
หืมอันไหน
อันที่เธออ่ะไม่ต้องใช้หรอก
วางทิ้งแล้วก็ไปเหรอ
ไม่หมายถึงว่าอันนั้นน่ะอันที่เธอเก็บอะเมื่อกี้ เหมือนไอแผ่นซีดีอะเธอไม่ต้องเก็บหรอก
ไม่ต้องเก็บไร้ประโยชน์ เอาแล้วทำไมเขาขึ้นให้เก็บอ่ะ
ไม่ต้องเก็บมันแค่เป็นการถ่วงเวลา เพราะว่าเขาก็ไม่มีนี่นาว่าแบบ ให้เก็บไปให้ละ เพราะฉันดูแล้วเขาบอกว่าไม่ให้เก็บ ถ้าเธอไปเก็บมันก็ถ่วงเวลาเธอด้วย
ฉันมาแล้ว มาแล้ว
Please take my life, take me. Please take me, please, please, my life. My I've been thinking about. Smile, smile, smile.
อ่ะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะใครที่เข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะ
Oh my God.
ไปได้ยังไปได้ยัง ออกจากตรงนั้นได้ยังโอ้ ด่านเป็ดเหรอ ด่านเป็ดด่านเป็ด โอ้ย
3 2 1
3 2 1
กึบเปิดจึ๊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 บเปิด
3 2 1 โอ้ย โอ้ โหเขาก็เซียนจริงๆอ่ะเนาะ โอ้โหโอ้โห โอ้ my gosh โอ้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  โอ้โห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 
เอาไหนปุ่ม
เอ้าไหนอะ
นู่นอ๋อ
นู่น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  อ่า
ไม่ต้องเก็บเพราะมันไร้ประโยชน์มาก
จริงเหรอ
จริงหนูก็เคยใช้แล้ว
แล้วเขาจะให้เก็บทำไม
แล้วมันบอกว่า แล้วมันแบบไม่มีอะไรอ่ะ
อันนี้เสียงเหมือนเกมมาริโอแต่ก่อนเลยล่ะ เออตึงตึง
ขับรถเองนะ
ขับไปไหน อันนี้ขับไปไหน
เองนะ
นี่ มีด่านขับรถแล้วหนึ่ง
เข้าใจด้วยนะคะไม่ใช่สิ
เออก็จะ
<laughs> มันจะลืม
เคาะได้เคาะใจได้ด้วยนะ เอออย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ
เข้าใจ
กดติดตามให้หนูด้วย
แต่ไม่เคยเจอมาก่อน
อืม ไม่อยากจะคิดเลย
ไอตัวนั้นเวใส่หนูด้วยเว เว
เว้ย
เว ด้วยอะ
อันนี้ จอนี้ออกรอจอนั้นนะรอจอนั้น success นะ
โอเค วิ่งช้ามาก
ฝากพี่ๆกดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่ๆคนนั้นน่ะคนที่หล่อๆคนที่สวยๆอ่ะ
<laughs> เตรียมพร้อมแล้วนะ เย้
เฮ้ย
ดูนะดูนะ
อุ้ยอุ้ยจะผ่านแล้วใช่ไหม
เว้ย
ตัวอะไรอ่ะ
เนี่ยมันท่าเว
จริงเหรอ
ดูนะดูนะเว้ย
เว้ย ใช่เหรอ
เว้ย
เว้ย ไม่เอา ทำไงอ่ะ
ไม่มันไม่เดินหาเรา
ยิงเพื่ออะไร
ยิงให้มันตุย
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ยิงรัวๆ
ตุย ตุย
เห็นไหม
ตุยขึ้นหัวเฉยงงมากทุกคน อุ้ย เย้ เดินออกไปเลยเหรอ
เดินออกไปเลย
โอ้ในที่สุด ใช้เวลาเกือบชั่วโมงกระดานนี้อันนี้คืออะไร
รถไง
ไม่มีผลอะไรใช่ไหม เย้ เราผ่านแล้วกลับบ้านกันเย้เย้ หันหน้ามาโชว์สิเย้ เย้ เย
ทำไม้ไม่จะขับรถ
เออขับรถทำไมล่ะ
ก็มี joker ขับอยู่
อ๋อจริงเหรอ โคตรเท่อะ โอ้ ได้รับเหรียญด้วยทุกคน <laughs> สุดยอด สุดเกย สุดเกย โอเค สำหรับวันนี้นะ
กดไลค์
กดไลค์ กดติดตามให้หนูด้วย
จ้า
บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย